สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนพร อินทนิน รหัสนิสิต หกสี่ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าหก จะมานำเสนอการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมเกี่ยวกับสีเทียน เป็นการจุดสีบนกระดาษ เอ สี่ ก่อนที่จะทำผลงานทุกชิ้น เราต้องพับกระดาษด้านล่างไปด้านหลังก่อน ความกว้างประมาณ หนึ่ง นิ้วเพื่อเอาไว้เขียนเล่าเรื่องราวในภาพ ชื่อ และวันที่ทำ จากนั้นจึงจะจุดภาพด้วยสีเทียน โดยออกแรงกดที่ปลายหัวสีเทียน จิ้มบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนพื้นกระดาษให้เกิดเป็นภาพตามจินตนาการ การวาดภาพด้วยสีเทียน จะเป็นการใช้สีเทียนวาดภาพและระบายสีตามจินตนาการ สิ่งที่เด็กจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้คือ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กบริเวณมือ นิ้วมือ ข้อมือ แขน ไหล่ และส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ควบคุมทิศทางการขยับได้อย่างคล่องแคล่ว ได้พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาให้สอดคล้องกัน ฝึกสมาธิให้จดจ่อกับงานที่ทำ ฝึกการใช้สีเทียน พัฒนาทางภาษาผ่านการเล่าเรื่องราวจากภาพ ได้ฝึกการมีระเบียบวินัยในการเก็บของให้เข้าที่เมื่อไม่ใช้แล้ว กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมเกี่ยวกับสีน้ำ เทคนิคแห้งปนเปียก เป็นการวาดภาพด้วยสีน้ำที่ไม่ผสมน้ำลงบนกระดาษที่เปียก โดยใช้พู่กันเบอร์ สิบสอง ระบายน้ำเปล่าบนกระดาษให้เปียกชุ่ม จากนั้นจุ่มสีน้ำแล้ววาดภาพตามจินตนาการบนกระดาษที่เปียกอยู่ทันที เทคนิคเปียกปนเปียก เป็นการวาดภาพด้วยสีน้ำที่ผสมน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง ลงบนกระดาษที่เปียก โดยจะผสมสีน้ำกับน้ำเปล่าลงในขวดขนาดเล็ก เช่น ขวดยาคูลท์ ในอัตราส่วนน้ำหนึ่งส่วน สีหนึ่งส่วน แล้วใช้พู่กันระบายน้ำเปล่าบนกระดาษให้เปียกชุ่ม จากนั้นจุ่มสีน้ำ แล้วจุดภาพตามจินตนาการบนกระดาษที่เปียกอยู่ทันที เทคนิคเปียกปนแห้ง เป็นการวาดภาพด้วยสีน้ำที่ผสมน้ำลงในขวดขนาดเล็ก เช่น ขวดยาคูลท์ในอัตราส่วนสีหนึ่งส่วน น้ำหนึ่งส่วน ลงบนกระดาษที่แห้ง เทคนิคแห้งปนแห้ง เป็นการวาดภาพด้วยสีน้ำที่ไม่ผสมน้ำลงบนกระดาษที่แห้ง เทคนิคการพับสี พับครึ่งกระดาษให้เกิดรอยตรงกลาง จุ่มสีที่ไม่ได้ผสมน้ำ หยดตรงกลางรอยพับ แล้วพับครึ่งกระดาษตามรอยเดิม ใช้นิ้วถูบริเวณที่หยดสีไว้ให้สีผสมกัน แล้วกางกระดาษออก จะเห็นว่ากระดาษทั้งสองฝั่งมีสีและการกระจายของสีที่เหมือนกัน บางส่วนที่สีทั้งสองมาผสมกันจะเกิดสีใหม่ เทคนิคการดึงเส้น พับครึ่งให้เกิดรอยตรงกลาง ใช้เชือกขาวหรือเชือกที่สามารถดูดซับน้ำได้ จุ่มเชือกลงในขวดที่เราผสมสีน้ำไว้ โดยเว้นส่วนปลายเชือกที่เราจับไม่ให้จุ่มสี แล้ววางขดไปมาที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งของกระดาษ พับกระดาษแล้วดึงปลายเชือกลงมาตรงๆ จากนั้นกางกระดาษออกก็จะเห็นลวดลายที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งกระดาษ การวางขดเชือกให้เป็นรูปแบบต่างๆ จะทำให้เกิดลวดลายที่ต่างกันไป เทคนิคการพิมพ์ภาพ เป็นการนำวัสดุสังเคราะห์ เช่น ถุงพลาสติก กระดาษทิชชู่ม้วน และวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบไม้ที่มีเส้นใบชัดเจน ผัก ดอกไม้ มาพิมพ์ภาพลงบนกระดาษ อย่างแรกคือ เลือกวัสดุที่จะนำมาพิมพ์ภาพ ระบายใบไม้ด้านที่เห็นเส้นใบชัดเจน แล้วพิมพ์ภาพใบไม้ลงบนกระดาษ ค่อยๆดึงใบไม้ออก ก็จะเห็นลวดลายของใบไม้ที่เกิดขึ้นบนกระดาษ เทคนิคการพ่นสเปรย์ ใช้พู่กันเบอร์ สิบสอง จุ่มลงในขวดสีน้ำสีใดก็ได้แล้วแต่ความสนใจ จากนั้นจุดลงบนกระดาษ หนึ่งจุดใหญ่ ใช้สเปรย์น้ำเปล่าพ่นบริเวณที่จุดสีนั้นไว้ จากนั้นให้จุดสีที่ต่างกันไว้ข้างๆกับสีก่อนหน้า แล้วใช้สเปรย์น้ำเปล่าพ่นบริเวณที่จุดสีนั้นไว้เหมือนที่ทำสีแรก จะเห็นว่าสีที่มาผสมกันเกิดเป็นสีใหม่ การกระจายตัวของสีเวลาโดนสเปรย์น้ำเปล่าพ่นใส่จะเกิดเป็นละอองสีเล็กๆกระจายทั่วบริเวณโดยรอบ สิ่งที่เด็กจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้คือ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กบริเวณมือ นิ้วมือ ข้อมือ แขน ไหล่ และส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ควบคุมทิศทางการขยับได้อย่างคล่องแคล่ว ได้พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา ให้สอดคล้องกัน ฝึกสมาธิให้จดจ่อกับงานที่ทำ ฝึกการใช้สีน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมสีน้ำ ได้สังเกตกระดาษเมื่อเปียกน้ำจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ได้สังเกตการกระจายตัวของสีน้ำ ได้ผสมสีน้ำกับน้ำใช้เอง ได้เรียนรู้เรื่องการผสมสี ได้ฝึกทักษะการเชื่อมโยง ได้สัมผัสกับลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกันของใบไม้ ได้เลือกใช้วัสดุที่มีอยู่รอบๆตัวเรา ได้สังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตอนที่สเปรย์น้ำเปล่าพ่นใส่สี พัฒนาทางภาษาผ่านการเล่าเรื่องราวจากภาพ ได้ฝึกการมีระเบียบวินัยในการเก็บของให้เข้าที่เมื่อไม่ใช้แล้ว กิจกรรมที่สาม กิจกรรมเกี่ยวกับการปั้น การปั้นทรงกลม จะทำได้สองวิธี หนึ่ง วางดินน้ำมันลงบนฝ่ามือข้างใดข้างหนึ่งเป็นฐาน ใช้มืออีกข้างวางทับหมุนวนเป็นวงกลม โดยมือข้างที่เป็นฐานไม่ขยับ วิธีที่สอง วางดินน้ำมันลงบนแผ่นรองปั้น ใช้มือข้างที่ถนัดวางทับบนดินน้ำมัน แล้วหมุนวนเป็นวงกลม ปั้นดินน้ำมันเป็นเส้น คลึงด้วยมือที่แบออกทั้งสองข้าง เลื่อนขึ้นไปบนล่างสลับกันไปมา จนดินน้ำมันกลายเป็นเส้นยาวๆ ใช้ด้ามดินสอวางทับแล้วกดให้เป็นเส้นแบนๆ จากนั้นใช้ดินสอม้วนเป็นเกลียว ปั้นดินน้ำมันเป็นจาน โดยขั้นแรกให้ปั้นเป็นทรงกลมตามวิธีที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ จากนั้นใช้มือข้างใดข้างหนึ่ง กดทับดินน้ำมันให้แบน ปั้นดินน้ำมันตามรูปแบบที่กล่าวมา แล้วนำมาประกอบกันเป็นรูปร่าง สร้างเรื่องราวตามจินตนาการ สามารถใช้วัสดุที่มีลวดลายมาช่วยสร้างลวดลายบนดินน้ำมันได้ เช่น ไม้จิ้มฟัน มาสร้างจุดตาบนดินน้ำมันที่เป็นรูปสัตว์ สิ่งที่เด็กจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้คือ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กบริเวณมือ นิ้วมือ ข้อมือ แขน ไหล่ และส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ควบคุมทิศทางการขยับได้อย่างคล่องแคล่ว ควบคุมแรงและน้ำหนักที่กดและบีบดินน้ำมันให้เปลี่ยนรูปทรงตามที่เราต้องการ ได้พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาให้สอดคล้องกัน ฝึกสมาธิให้จดจ่อกับงานที่ทำ ฝึกการใช้ดินน้ำมัน ได้สัมผัสกับดินน้ำมัน ได้ฝึกทักษะการเชื่อมโยงเกี่ยวกับองค์ประกอบของภาพ ได้เลือกใช้วัสดุที่มีอยู่รอบๆตัวเรา พัฒนาทางภาษาผ่านการเล่าเรื่องราวจากภาพ ได้ฝึกการมีระเบียบวินัยในการเก็บของให้เข้าที่เมื่อไม่ใช้แล้ว กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมเกี่ยวกับการฉีก ตัด และปะ การฉีกและปะ เตรียมกระดาษโปสเตอร์ ฉีกออกเป็นเส้นยาวๆ โดยฉีกให้เห็นกระดาษสีขาวด้วย จัดวางกระดาษที่ฉีกว่าจะเอาอันไหนไว้ตรงไหน ทากาวที่พื้นกระดาษแล้วนำกระดาษที่ฉีกปะทับ ซึ่งในภาพจะแบ่งออกเป็นท้องฟ้า พื้นดิน และพื้นน้ำ ใช้ปลายนิ้วมือฉีกกระดาษโปสเตอร์สีออกเป็นชิ้นเล็กๆ ทากาวที่พื้นกระดาษบริเวณที่เราจะปะ จากนั้นนำกระดาษที่ฉีกออกเป็นชิ้นเล็กๆ ปะทับ เป็นดวงดาวและดวงจันทร์บนท้องฟ้า ฉีกกระดาษเป็นรูปเรขาคณิต โดยใช้ปลายนิ้วค่อยๆฉีกเป็นรูปเรขาคณิตที่เราต้องการ ในภาพจะมีปราสาทที่เป็นรูปเรขาคณิตสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม และวงกลม การตัดและปะกระดาษ เอ สี่ ออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ใช้กรรไกรตัดเส้นกระดาษออกมา โดยการใช้กรรไกรจะใช้นิ้วหัวแม่มือและนิ้วกลาง สอดไว้ที่รูด้ามจับนิ้วละรู มีนิ้วชี้คอยประคองทิศทาง จัดวางกระดาษที่ตัดว่าจะเอาอันไหนวางไว้ตรงไหน เมื่อจัดวางจนพอใจแล้วค่อยลงมือปะกระดาษ ทากาวที่พื้นกระดาษ เอ สี่ แล้วนำกระดาษที่ตัดปะทับ ใช้สีเทียนตกแต่งตามจินตนาการ การตัด ม้วน และปะ พับกระดาษ เอ สี่ ออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน ใช้กรรไกรตัดเส้นยาว เส้นเฉียง และเส้นคลื่นออกมา ทากาวที่พื้นกระดาษแล้วนำกระดาษที่ตัดมาปะทับ ตรงที่เป็นเขาแพะจะใช้การจับแล้วหมุนข้อมือ จากนั้นปะด้วยกาว และหางจะใช้การม้วนเป็นเกลียวด้วยดินสอแล้วปะด้วยกาว ใช้สีเทียนตกแต่งตามจินตนาการ การปะใบไม้แห้ง ออกไปเก็บใบไม้ที่ร่วงลงบนพื้น ทากาวที่พื้นกระดาษ เอ สี่ แล้วปะใบไม้ลงบนกระดาษตามจินตนาการ ด้วยที่ใบไม้มีความหนาและแห้ง ทำให้ต้องกดหรือหาอะไรทับไว้ให้กาวแห้ง ใบไม้จึงจะติดกับกระดาษ ขั้นสุดท้ายใช้ไม้ทากาวทากาวเคลือบใบไม้อีกครั้งหลังจากรอให้แห้งรอบหนึ่งแล้ว สิ่งที่เด็กจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้คือ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กบริเวณมือ นิ้วมือ ข้อมือ แขน ไหล่ และส่วนต่างๆของร่างกาย ให้ควบคุมทิศทางการขยับได้อย่างคล่องแคล่ว ได้พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาให้สอดคล้องกัน ฝึกสมาธิให้จดจ่อกับงานที่ทำ ฝึกการใช้กาวให้ถูกวิธี คือใช้ไม้ทากาวในการทา ฝึกการปะติดที่ต้องทากาวบนพื้นกระดาษก่อนที่จะปะกระดาษที่ฉีก ฝึกการใช้กรรไกร การส่งกรรไกร ผู้ส่งถือกรรไกรตรงที่เป็นคม แล้วส่งให้ผู้รับจับตรงด้ามจับ ไม่ควรถือกรรไกรเดินไปมา ไม่วางกรรไกรไว้ที่พื้น ฝึกการแก้ปัญหา ได้สัมผัสกับลักษณะพื้นผิวที่แตกต่างกันเวลาที่ปะติดทับกันไปเรื่อยๆ เรียนรู้การไม่ทำลายธรรมชาติ กาวสามารถเคลือบผลงานให้เงาได้ ได้เลิกใช้วัสดุที่มีอยู่รอบๆตัวเรา พัฒนาทางภาษาผ่านการเล่าเรื่องราวจากภาพ ได้ฝึกการมีระเบียบวินัยในการเก็บของให้เข้าที่เมื่อไม่ใช้แล้ว และกิจกรรมที่ห้า กิจกรรมเกี่ยวกับการประดิษฐ์ พับแหวนเพชร พับครึ่งกระดาษให้เป็นสามเหลี่ยม พับปลายฐานทั้งสองข้างลงมาเอียงเล็กน้อย พับมุมฉากของสามเหลี่ยม และปลายฐานทั้งสองข้างที่พับลงมาไปด้านหลัง จากนั้นวาดตกแต่งเย็ดด้วยสีเทียน นำเศษกระดาษมาทำเป็นวง แล้วปะด้วยกาวด้านหลังเพชร พับผีเสื้อ พับครึ่งกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้า กางออกแล้วพับครึ่งกระดาษเป็นสามเหลี่ยม พลิกกระดาษด้านขึ้นมา แล้วพับครึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้ง แล้วดันด้านข้างทั้งสองเข้าไปด้านใน ให้กลายเป็นรูปสามเหลี่ยม พับมุมฐานสามเหลี่ยมทั้งสองข้างขึ้นด้านบน พลิกกลับด้าน พับมุมฉากให้เลยฐานสามเหลี่ยมแล้วพับเก็บด้านหลัง พับกล่อง พับครึ่งกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กางออกแล้วพับมุมทั้งสี่มุมมาบรรจบกันตรงกลาง พับกระดาษด้านข้างทั้งสองฝั่งให้มาบรรจบกันตรงกลาง พลิกกลับด้านแล้วกางสามเหลี่ยมด้านซ้ายและขวาออก พับด้านบนและล่างมาบรรจบกันตรงกลาง พับมุมสี่เหลี่ยมด้านล่างขึ้นไปบรรจบมุมตรงข้าม จากนั้นทำอีกฝั่งเหมือนกันแล้วกางออก หมุนกระดาษเป็นแนวตั้งจับส่วนสี่เหลี่ยมที่บรรจบกันตั้งขึ้นแล้วใช้นิ้วชี้ทั้งสองข้างดันเข้าหาตัวตามรอยพับ จากนั้นนำส่วนที่เหลือยัดเข้าด้านในกล่อง แล้วทำอีกด้านเหมือนกัน การม้วนกระดาษ จะตัดกระดาษเป็นเส้นยาวๆ และจากภาพเป็นการม้วนกระดาษแบบโปร่ง แล้วนำมาประกอบกัน ได้รูปแบบตามจินตนาการ เช่น ในภาพเป็นก้อนเมฆ หมึก ดอกไม้ หัวใจ และแว่นตา การร้อยเป็นการใช้เชือกขาว เอ็น หรือวัสดุที่มีลักษณะคล้ายเชือกมาร้อย วัสดุที่นำมาใช้ร้อย อาจเป็นลูกปัด หลอด หรือกระดาษที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรขึ้นไป ขึ้นอยู่กับช่วงวัยของเด็ก โดยออกแบบการเรียงของหลอดที่จะร้อยเป็นแบบรูปก่อน เช่นในภาพจะเรียงแบบ หนึ่ง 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 และ หนึ่ง สอง หนึ่ง บางอันเรียงจากขนาดเล็กไปใหญ่ การสานจะเว้นหัวกระดาษไว้ หนึ่ง นิ้ว แล้วด้านล่างจะตัดเป็นเส้น เว้นระยะห่างเส้นละ หนึ่ง เซนติเมตร ตัดกระดาษสีให้เป็นเส้น โดยเว้นระยะห่างเส้นละ หนึ่ง เซนติเมตร จากนั้นนำมาสานเป็นตารางสลับกันไปมา ทำจนหมดเส้นที่ตัดไว้ หรือตามความยาวของกระดาษ การสร้างที่คั่นหนังสือ ค้นหารูปแบบการพับที่คั่นหนังสือตรงมุมกระดาษในอินเทอร์เน็ตแล้วพับตาม จากนั้นใช้วัสดุเหลือใช้อื่นๆมาประกอบกันตามจินตนาการ ซึ่งวัสดุจะเป็นผ้า พลาสติก กระดาษ หรือวัสดุธรรมชาติก็ได้ การสร้างหุ่นตุ๊กตา ตัดกระดาษเป็นวงกลม ออกแบบทรงผมให้ตุ๊กตา แล้วตัดออกมา ชุดตุ๊กตาให้ใช้กระดาษพับทบกันไปมาเป็นกระโปรง สามารถนำเรื่องการสานมาประกอบกันได้เหมือนในภาพ ทำแขนและขาด้วยการพับแบบสปริง นำส่วนต่างๆมาประกอบกันเป็นตุ๊กตา แล้วตกแต่งหน้าตาตามจินตนาการด้วยสีเทียน และสุดท้ายร้อยเชือกที่มือตุ๊กตาแล้วมัดกับไม้ตะเกียบ สิ่งที่เด็กจะได้รับจากการทำกิจกรรมนี้คือ ได้พัฒนาความคิดสร้างสรรค์ ได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ได้พัฒนาการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา
ได้สังเกตภาพสามมิติ
ได้ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ในเรื่องแบบรูปและความสัมพันธ์ และทักษะการเปรียบเทียบ ฝึกทักษะการคาดคะเนและการกะน้ำหนัก ได้ฝึกการพับกระดาษ ได้ฝึกการร้อย ได้สัมผัสกับเชือก เอ็น หรือวัสดุที่นำมาร้อยต่างๆ การเลือกใช้วัสดุที่ทำให้ยึดติดกับอีกวัสดุหนึ่งได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ